เช้าวันหนึ่ง เช้าวันหนึ่งภรรยาบอกกับสามีว่า วันนี้ฉันจะกลับบ้านไปเยี่ยมแม่จะไปค้างสักคืนหนึ่งแม่ไม่ค่อยสบายคุณจะขับรถไปส่งฉันหน่อยได้ไหมฝนตกหนักแบบนี้ไปรถโดยสารไม่สะดวกเลย สามีสีหน้าบูดบึ้งมาตั้งแต่เช้าไม่ตอบภรรยาแต่กลับกระชากเสียงถามกลับไปว่า เมื่อวานเธอซื้อเสื้อใหม่มาใช่ไหมเธอรับปากฉันแล้วนะว่าจะไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยเรายังต้องผ่อนบ้านผ่อนรถส่งลูกเรียนค่าใช้จ่ายเยอะแยะทำไมไม่ช่วยกันประหยัดภรรยาพูดออกมาเสียงเบาๆอย่างคงรู้สึกผิดว่าที่แท้คุณโกรธเรื่องนี้นี่เองภรรยาก้มหน้าจัดเสื้อผ้าเงียบๆแล้วบอกสามีว่าวันนี้มีรถโดยสารเข้าเมืองแค่เที่ยวเดียวฉันคงต้องรีบไปแล้วล่ะคุณไม่ต้องไปส่งก็ได้แล้วเธอก็ออกบ้านไปโดยสามีไม่สนใจเลยเพราะยังโกรธอยู่มาก ประมาณครึ่งชั่วโมงผ่านไปสามีได้ยินเสียงเอะอะบนถนนจึงออกไปดูและจึงได้ยินผู้คนตะโกนกันว่าฝนที่ตกหนักซ้อนตลิ่งจนสะพานเข้าเมืองได้ขาดลงมีรถเมล์คันหนึ่งตกไปในน้ำด้วย สามีได้ยินดังนั้นตกใจมากกระโดดออกจากบ้านไปทันทีเมื่อไปถึงแม่น้ำรถเมล์ที่ถูกเก็บกู้จากน้ำเหลือเพียงซากเหล็กสัมภาระกระเป๋าต่างๆของผู้โดยสารกระจัดกระจายมีการหามร่างของผู้เสียชีวิตคนแล้วคนเล่าขึ้นมาจากแม่น้ำชายหนุ่มเฝ้ามองหาภรรยาก็ไม่พบก็เสียใจเจียนสิ้นสติเฝ้าถามหน่วยงานกู้ภัยที่ทำงานอยู่ว่าเห็นภรรยาผมบ้างไหมเห็นภรรยาผมบ้างไหมเธอใส่เสื้อสีแดงกางเกงสีดำทุกคนส่ายหน้าบอกว่าไม่เห็นเวลาผ่านไปจนเกือบเย็นกู้ภัยหยุดการทำงานเพราะไม่มีผู้เสียชีวิตที่หาพบแล้วจึงบอกชายหนุ่มว่าหักห้ามใจเถอะนะภรรยาคุณคงโดนน้ำพัดไปไกลแล้วชายหนุ่มเดินกลับบ้านเหมือนคนไม่มีวิญญาณร้องไห้ไปคร่ำครวญไปตลอดทางในใจของเขาเฝ้าแต่คร่ำครวญว่าทำไมทำไมทำไมเราไม่ขับรถไปส่งเธอนะเราไปด่าเธอทำไมว่าใช้เงินฟุ่มเฟือยเสื้อตัวเดียวมันจะราคาเท่าไหร่กัน เมื่อกลับมาถึงบ้านคาดไม่ถึงว่าภรรยากลับนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารมีอาหารอยู่บนโต๊ะในมือเธอมีเสื้อกันหนาวเก่าตัวหนึ่งซึ่งเธอกำลังเย็บซ่อมชายเสื้อที่ลุ่ยอยู่คุณไปไหนมาคะภรรยายังพูดไม่ทันจบสามีก็ตรงเข้าไปกอดเธอจนแน่นคุณเป็นอะไรร้องไห้ทำไมวันนี้ฉันมัวแต่เอาเสื้อไปคืนที่ร้านเสียเวลาอ้อนวอนให้เขารับคืนไปมากเลยไปขึ้นรถเมล์ไม่ทันอากาศจะหนาวแล้วฉันเลยรื้อเสื้อเก่ามาซ่อมก็พอใส่ได้อีกหลายปีนะคะฉันนี่แย่จริงๆของเก่าก็ยังมีไปซื้อของใหม่มาทำไม เรื่องบางเรื่องเราโกรธจนลืมไปว่ามันไม่สำคัญเทียบเท่ากับความสุขของเราเลยนะเรื่องบางเรื่องไม่สำคัญเท่ากับความสุขของคนที่เรารักเรามีเวลาในโลกนี้จำกัดเวลาที่ใช้ร่วมกันยิ่งจำกัดอะไรที่ไม่สำคัญมากพอก็อย่านำมาเป็นอารมณ์มากมายนักเลย ครั่งกับเรื่องเล็กๆน้อยๆไปใหญ่ศิลปะแห่งปัญญาคือความเข้าใจว่าควรเครียดกับเรื่องใดและควรผ่อนปรนในเรื่องใด ดัดแปลงจากวางได้ก็ไร้ทุกข์โดยหวงถง